วันนี้กินอะไรดีนะคะ มีของอะไรในตู้เย็นก็ใส่ลงไปต้มให้หมดเลยค่ะ ต้มน้ำค่ะ ใส่กระเทียมพริกไทยลงไปค่ะ พอได้ที่ก็ใส่แครอทลงไปค่ะ ขิงอ่อนก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำปรุงรสลงไปค่ะ ซอสซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลนะคะ พอหม้อเดือดค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผักกาดขาวค่ะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เต้าหู้ กุ้งค่ะ ปลาหมึกก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เห็ดหูหนูขาวค่ะ สุดท้ายวุ้นเส้นค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอจนหม้อเดือดอีกทีนึงค่ะ สุกแล้วนะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ